ขอเชิญร่วมบวชนาคสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดไผ่ล้อม ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคมนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม เข้าโรงครัว ปลงผมนาค เวลา สิบแปด นาฬิกา เทศสอนนาค โดยพระประหลัดณัฐการ สิริธรรมโม และหมอขวัญจันจิราราชครู สามสิบ มีนาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แห่นาคบรรพชาอุปสมบท เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล มีเทศอานิสงส์หนึ่งกัน ฉลองพระบวชใหม่ บวชฟรี เชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบวชนาคสามัคคี ณ วัดไผ่ล้อม ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคมนี้
ขอเชิญร่วมบุญบวชนาคสามัคคีประจำปีณวัดป่าข่อยสวรรคโลกศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ สิบห้านาฬิกาปลงผมนาคกลางคืนมีมหรสพสมโภชล้วงโอ่งพาโชคทุกคืนลุ้นเครื่องซักผ้าทองคำจักรยานและอื่นๆร่วมสนุกกับวงดนตรีสบายบุรีเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนา แปดโมงเช้าแห่นาครอบตลาดสวรรคโลก สิบห้านาฬิกาทำขวัญนาคกลางคืนจับรางวัลสลากร่วมบุญลุ้นรางวัลใหญ่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟหนึ่งคันซื้อสลากได้ทุกวันหนึ่งร้อยบาทสนุกสนานกับวงดนตรีย้อนยุคอิงนาแบนด์จองโต๊ะได้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เจ็ดโมงเช้าแห่นาคเข้าสู่พระอุโบสถ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเลี้ยงเพลพระติดต่อร่วมบุญได้ที่พระอธิการสิริชัยสิริธรรมโม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เก้า หก แปด หก เจ็ด หรือกรรมการวัดทุกท่าน
ขอเชิญร่วมบุญใหญ่มหากุศล บวชนาคสามัคคี ณ วัดคุ้งวารี ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา ปลงผมนาค เวลา สิบนาฬิกา พิธีทำขวัญนาค โดยหมอรุ่งสุริยา เวลา สิบสี่นาฬิกา แห่นาคบรรพชาอุปสมบท วันที่ สามสิบ มีนาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา ตักบาตรทำบุญฉลองพระบวชใหม่ท่านใดสนใจร่วมบวชนาคสามัคคี สมัครบวชได้ที่พระเชษฐ์ศักธาธิโก โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เจ็ด เก้า สี่ ห้า หก
ความสุข